อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องได้สามีดี โชคดีกว่าได้สามีรวยทำไมขวัญถึงเอาเรื่องนี้มาพูดมาฟังกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ ใครที่อยู่ปากีสถานสนใจข้าวเหนียวก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะคะ1กิโล900รูปีไม่รวมค่าส่งนะคะ และ packaging นี้หมดแล้วนะคะ หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนี้ก็จะเป็น packaging ธรรมดานะคะขวัญก็จะแพ็คเป็น พลาสติกใสธรรมดานะคะถ้าใครสนใจอยากจะกินก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ไทยนะคะกำลังจะมาปากีสถานไม่ต้องหิ้วมาให้หนักนะคะ มาซื้อเอาที่ปากีก็ได้ค่ะ มาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ เกี่ยวกับได้สามีดีโชคดีกว่าได้สามีรวยทำไมขวัญถึงเอาเรื่องนี้มาพูดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะสังคมณปัจจุบันนี้นะคะ การที่เราได้สามีรวยใช่เราโชคดีนะ ถ้าเกิดว่าได้สามีเกิดมาอยู่บนกองเงินกองทอง <laughs> ซึ่งไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ คือแต่งงานเข้ามาอยู่ในบ้านเขาปุ๊บก็คือมีคนใช้นะคะ คือมีคนทำให้ทุกอย่างไม่ต้องไปทำเอง อันนั้นก็ถือว่าโชคดีไป แต่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้สามีรวยแล้ว แล้วสามีเป็นคนดีมีศาสนาของอัลเลาะห์จะโชคดีมากนะคะ โดยเฉพาะ ผู้ชายปากีสถาน ซึ่งนะคะขวัญบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเขารวยแล้วแล้วเขาเป็นคนดีเนี่ย คุณโชคดีมากเลย โชคดีจริงๆนะคะสำหรับใครที่ได้กับสามีปากีแล้วรวยแล้วเป็นคนดี แต่มันมีน้อยมากแทบจะแบบหาไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งขวัญนี่แบบเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะทุกคน คือการที่ได้สามีดีเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รวยมาก หรือไม่ได้จนจนไม่มีอะไรจะกิน คือฐานะปานกลางเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆ แล้วเขามีศาสนาของอัลเลาะห์ถือว่าโชคดีมากนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะได้สามีอยู่ในระดับกลางๆ แล้วเป็นคนดี อันนั้นก็คือมีเหมือนกัน แต่คือมันก็จะแบบมีส่วนน้อยที่ได้สามีที่แบบ รวยแล้วก็ไม่ได้มีศาสนาก็มีเหมือนกัน แล้ว ได้สามีไม่ได้รวย ดันไม่ได้สามีดีเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าเนาะมันก็เป็นโชคชะตาอย่างนึง ซึ่งมันเป็น สิ่งที่อัลเลาะห์กำหนดมาให้เราเป็นคู่ของเราแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะแบบ ไปฝืนกำหนดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องก้มหน้ายอมรับนะคะ แต่ถ้าตราบใดที่เราเนี่ยยังมีความอดทนอยู่ ในเมื่อเราก้มหน้ายอมรับแล้ว มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ คือก้าวขาออกมาจะดีที่สุดนะคะ อย่าทนทรมานอยู่นะคะ อันนี้คือจากใจขวัญเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าได้สามีดีถึงไม่ได้รวยเนี่ย มันเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยนะคะ สามีที่ไม่ได้รวยแต่ดูแลเราดีนะคะ support เราทุกอย่างนะคะ ดูแลเราทุกอย่างให้นะฟะเกาะเรานะคะ ซึ่งไม่ได้ทำให้เราลำบากใจ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบอยู่กับเขาแล้วเหมือนอยู่ตัวคนเดียว อันนั้นคือคุณโชคดีมากๆ แล้วก็สอนเราเรื่องศาสนาอันนี้คือสำคัญเลย เป็นอะไรที่โชคดีมากๆแล้วในชีวิตคุณนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามาอยู่ที่นี่แล้วไม่ต้องเลือกเยอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเลือกเยอะ ถ้าเป็นภาษาอีสานเลือกหลายได้บงนะคะ อยากได้แต่คนรวยคนรวย อยากให้เขามาดูแลสรุปแล้วเป็นยังไงคนรวย ไปอยู่ที่บ้านเขา เขารวยก็จริงแต่เขาไม่ได้ให้เราเลยเขารวยก็จริงแต่เขาไม่ได้ดูแลเราเลย บางคนนี่ให้แต่เงินให้แต่เงินแต่ไม่ได้ให้ความสุขอะไรเลย คือบางทีถ้าเป็นขวัญนะ ถ้าเกิดว่าจะให้แต่เงินอย่างเดียว แล้วไม่ให้ความสุขอย่างอื่นเลย ไม่พาไปไหน ไม่พาไปกินข้าว ไม่พาไปอะไรอย่างอื่นเลย ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ แบบนั้นขวัญก็ไม่เอา ไม่สอนศาสนาเลยก็ไม่เอานะคะ ซึ่งถ้าเลือกได้เลือกสามีที่ อยู่ในฐานะปานกลางไม่ต้องรวยมาก แล้วก็เป็นคนดีด้วย แบบนั้นจะดีที่สุดนะคะและในปัจจุบันขวัญก็อยากจะบอกว่ามันก็ไม่ได้หาง่ายนะคะ ขวัญเข้าใจเลย มันไม่ได้หาง่ายนะคะ ผู้ชายที่ดี นะคะ ผู้ชายที่ดีที่พร้อมที่จะดูแลเราน่ะ มันไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีใครที่จะเพอร์เฟกต์ขนาดนั้น ไม่มีใครที่แบบจะมายอมตายกับเราได้ จริงๆนะทุกคน ถึงมีก็จะมีน้อยมาก น้อยจริงๆนะคะ สำหรับผู้ชายที่อยากจะดูแลเราจริงๆ รู้ว่าเราเป็นยังไง รู้ว่าเรามีข้อเสียอะไร จะรับเราได้นะคะ ซึ่งทุกวันนี้ผู้ชายเห็นแก่ตัวบอกเลยว่ามีเยอะมากนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นนะคะ ขวัญไม่ได้เหมารวม แต่มันมีจริงๆณยุคปัจจุบันนี้ การที่เขาจะเอาตัวรอดเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละ เราก็ไม่สามารถไปห้ามได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ขวัญถึงบอกว่าได้สามีดีนะคะ โชคดีกว่าได้สามีรวยเป็นร้อยเท่าพันเท่า รวยให้ตายขนาดไหน ถ้าเกิดว่าเป็นคนไม่ดีก็ ไม่เอานะคะ คือพาเราไปทำอะไรที่มันไม่ดี ถึงจะให้มีเงินร้อยล้านพันล้าน ก็ไม่เอาไม่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นนะทุกคนค่ะอย่าหวังว่าแต่จะรวย ถึงรวยก็เป็นของเขาไม่ใช่ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อยากได้สามีรวยก็ขอให้เขาเป็นคนดีด้วย มันจะโชคดีที่สุด โชคดี2ต่อ โชคดี2เท่านะคะ ถ้าเกิดว่าได้รวยแล้วไม่ดีก็ไม่ต้องเอามันหรอกนะคะ นะ ขอให้ได้สามีดี แต่ไม่รวยดีกว่านะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ขวัญก็อยากจะฝากไปถึงสาวๆหลายๆคนนะคะ ที่แบบกำลังแบบคบหาหรือว่าชอบกับผู้ชายปากีอยู่เนี่ย คิดให้มันดีๆนะคะ ขวัญพูดไว้ในหลายๆคลิปเลยนะคะ ก่อนจะมานะคะ คิดให้ดีๆก่อนนะคะ ฟังครอบครัวเราไว้หน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่าบางทีมาแล้วมันมาเจอปัญหาอย่างเงี้ย เหมือนแบบครอบครัวเหมือนจะดีแรกๆนะคะ ผู้ชายก็เหมือนจะดี ครอบครัวผู้ชายก็เหมือนจะดี แต่พอมาหลังๆคือแบบ เอ้า จากหน้ามือเป็นหลังมืออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ ก่อนจะตัดสินใจมา อย่าลังเล นะคะ ถ้าจะมาจริงๆอย่าลังเลอย่าคิดเยอะ มาแล้วก็ต้องมาให้สุดเหมือนขวัญเคยพูดไว้นะคะ มาแล้วอย่าใจออก อย่าคิดว่ามาแล้วอะไรมันจะง่าย อย่าคิดว่ามาแล้วอยากจะทำอะไรก็ทำได้ อยากจะทำอะไรตามใจตัวเองก็ทำได้มันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือจะว่าผู้หญิงผิดก็ไม่ใช่จะว่าผู้ชายผิดก็ไม่ใช่แต่ว่าขวัญอยากจะฝากไปถึงสาวๆนะคะ ก่อนจะมาเนี่ยถ้าเกิดว่ายิ่งมีลูกมีเต้าเนี่ยมันลำบากมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะมานะคะ วางแผนกันให้ดีๆ คุยกันให้มันเข้าใจนะคะถ้าเกิดว่าเขามาแล้วเขาไม่รับผิดชอบเรา ก็ตัดหางปล่อยวัดไปเลย อันนี้เป็นขวัญนะ ขวัญถ้าเกิดว่าผู้ชายไม่ดูแลเราขนาดนั้นขวัญก็ไม่อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเขาดูแลเราอยู่แหละ แล้วเราเนี่ยดันดื้อเอง อันนั้นน่ะไม่ใช่ความผิดผู้ชายหรอก มันอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ เพราะว่าเราคิดเองอยากจะดึงดันดื้อด้านทำของอยากทำอะไรก็ได้ที่แบบอยากได้เงินอยากได้เขาเรียกว่าอะไร หมายถึงว่าทำอะไรที่มันที่สามีเตือนแล้วไม่ฟังทำอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องที่ดีอ่ะแต่ถ้าทำเรื่องที่ดีก็ไม่เป็นไรอันนั้นก็อยู่ในสายตาสามีถ้าสามีอนุญาตก็ทำได้แต่ถ้าเกิดว่าแบบถ้าเขาบอกว่าไม่ให้ทำอะไรเงี้ยก็อย่าฝืนเลยอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีนะคะณปัจจุบันนี้นะนะคะรุ่นราวคราวเดียวกับขวัญนี่แหละนะคะคือ รุ่นแล้วก็อายุน้อยลงไปกว่าขวัญเนี่ยบางคนเขาก็คิดได้นะคะความคิดเขาเป็นผู้ใหญ่นะแต่บางคนนี่คือแบบ คือ30จะ40ก็คือไม่ได้เรื่องอะไรเลยความคิดอะ คือไม่รู้ว่าจะพูดยังไงไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงไม่รู้จะอะไรยังไงอะไรเงี้ยคือขวัญก็เข้าใจนะว่าความรู้สึกการที่ผู้หญิงคนเดียวมันมาอยู่แบบต่างบ้านต่างเมืองอะ มันรู้สึกยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการที่จะตัดสินใจมาอยู่เนี่ยตัดสินใจมาแล้วต้องเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะคุณจะวอกแวกไม่ได้ คุณถ้ามาแล้วเนี่ยคิดว่าอะ อยู่บ้านเลี้ยงลูกแล้วสามีให้อยู่บ้านเลี้ยงลูกก็อยู่ไปนะคะจะคิดว่าอยากไปเฮ็ดงานหม่องนั่นหม่องนี่หม่องโน่น จะอยากว่าสิไปหันไปนี่นะคะ ถ้าคิดแบบนั้นก็ไม่ต้องมาตั้งแต่แรกถ้าคิดว่าอยากจะทำงานก็ไม่ต้องมามีลูกกับเขาหรอกนะคะมันเสียเวลาชีวิตมันเสียเวลาชีวิตอีหลีพี่น้องค่ะนะคะถ้าคิดอยากจะใช้ชีวิตหลั่นล้าก็ไม่ต้องมาแต่งงานกับผู้ชายที่นี่นะคะเพราะว่าอ่ะขวัญให้ 99% แล้วกันที่แต่งงานกับผู้ชายปากีแล้วเขาไม่ให้ภรรยาทำงานนะคะ เขาไม่ให้ภรรยาทำงานเลย คุณจะทำงานอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าสามีบอกออกจากงานเถอะคุณก็ต้องออกจะเป็นหมอเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นครูถ้าสามีไม่ให้ทำคุณก็ต้องออกจากงานนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะมาจริงๆต้องทำใจยอมรับมันให้ได้ในข้อนี้นะคะเราจะโทษผู้ชายฝ่ายเดียวก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะเราต้องหาเหตุผลมาคุยกันเพราะฉะนั้นขวัญถึงบอกว่าได้สามีดีมันจะดีไปทุกๆเรื่อง นะคะถ้าเกิดว่า ได้สามีที่ไม่ดีแต่รวยเฉยๆมันก็ไม่มีความหมายเพราะฉะนั้นนะคะได้สามีดีโชคดีกว่าได้สามีรวยนะคะฝากไว้ให้ทุกคนคิดด้วยนะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าใครมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะขวัญก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามารับฟังเนาะนะถ้าเข้ามาฟังคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะ